Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 14 มกราคม 2025 วันที่ 14 แค่วางลง และให้พระเจ้าเป็นพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 9 ข้อ 7 ถึง 12 มัทธิวบทที่ 11 ข้อ 16 ถึง 30 ปฐมกาลบทที่ 29 ถึงบทที่ 30 จอยซ์ ไมเยอร์ ผู้สอนและผู้รับใช้พันธกิจระดับโลก ได้ทวีตข้อความว่า แค่วางลงและให้พระเจ้าเป็นพระเจ้า สำหรับคริสเตียนแล้ว เป็นความสบายใจอย่างยิ่ง ที่ได้รู้ว่า ในที่สุดพระเจ้า ผู้เปี่ยมด้วยความรัก ทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่ บิชอปแซนดี้ มิลา มักกล่าวอยู่เสมอว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงครอบครอง แม้ยามที่ชีวิต ที่เราต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรม หรือเมื่อทุกสิ่งกลับกลาย เป็นเรื่องร้าย ในพระคัมภีร์เอง หลายต่อหลายครั้ง เรียกพระเจ้าว่า องค์จอมเจ้านาย ทั้งจอยซ์ ไมเยอร์และแซนดี้ มิลา ต่างก็แสดงความเชื่อมั่น ในอำนาจสูงสุดขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในรูปแบบต่างๆหากพระเจ้า เป็นองค์จอมเจ้านาย และทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง นั่นหมายความว่า คุณไม่ต้องรับผิดชอบ ต่อการกระทำของคุณอย่างนั้นหรือ หรือหมายความว่า คุณสูญเสียเสรีภาพของคุณไปอย่างนั้นหรือ พระคัมภีร์ได้สอนเรา ถึงทั้งสองเรื่องนี้ ว่าสิทธิอำนาจสูงสุดเป็นของพระเจ้า และในขณะเดียวกัน ก็มีทั้งความรับผิดชอบของมนุษย์ และเสรีภาพ ในการเลือกของเรา พระเจ้าทรงทำตามพระประสงค์ของพระองค์ให้สำเร็จ แม้ว่ามนุษย์เราจะอ่อนแอ เปราะบางและทำบาป เหมือนตัวอย่างของยาโคบ ที่เป็นคนเจ้าเล่ห์ เราต่างรู้ดีว่าเราหว่านสิ่งใด ก็ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ยาโคบ ได้หว่านการหลอกลวง และเขาได้รับผลของการหลอกลวงนั้นจากลาบัน จากนั้นเขาก็ดำเนินชีวิตในวงจรแห่งความเจ้าเล่ห์ต่อไป นี่เป็นเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของความเจ้าเล่ห์เพทุบาย ความไม่สัตย์ซื่อ และความไม่จงรักภักดี อย่างไรก็ตาม ในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ พระเจ้ายังทรงทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อแผนการของพระองค์ นั่นคือเพื่อชนชาติอิสราเอล เพื่อการประสูติของพระเยซู พระบุตรของพระองค์ และเพื่ออนาคตของประชากรของพระองค์นั่นเอง เมื่อเราอ่านในปฐมกาลบทที่ 29 ถึงบทที่ 30 เราเห็นว่าความบาปของมนุษย์ และความผิดหวังมากมาย ล้วนเกี่ยวข้องกับการถือกำเนิดของลูกหลานของยาโคบ แต่ถึงกระนั้น พระเจ้าก็ทรงทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เพื่อชนเผ่าอิสราเอลทั้ง 12 เผ่า จนในที่สุดคำอธิษฐานของนางราเชล ก็ได้รับคำตอบ พร้อมกับการเกิดของโยเซฟ หากพระเจ้าทรงครอบครองชีวิตของผู้คนในพระคัมภีร์เหล่านี้ คุณก็สามารถวางใจได้ว่า ในที่สุดแล้ว พระองค์ก็ทรงครอบครองคุณด้วยเช่นกัน และเหมือนในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 28 ที่บอกว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้น แค่วางลงและปล่อยให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราต่อไป ให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณที่พระองค์ทรงใช้คนที่อ่อนแอ เปราะบาง และคนบาปเช่นข้าพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักข้าพระองค์ในแบบที่เป็น และมากกว่านั้น คือทรงรักข้าพระองค์ เกินกว่าที่จะปล่อยข้าพระองค์ให้ดำเนินชีวิตในความบาป และหลงทางอย่างที่เป็นอยู่ ขอทรงเมตตาช่วยและเสริมกำลังให้ข้าพระองค์รับผิดชอบชีวิตตนเองได้ และในขณะเดียวกันก็วางใจในพระเจ้าองค์จอมเจ้านาย ได้อย่างสิ้นสุดใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติม สำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษา ร่วมกับเราได้ที่ลิงก์ ในคำอธิบาย ใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ